สวัสดีครับ MrHotsia ครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าเซเว่นเลย เชียงรายครับ วันนี้จะเดินทางไปเที่ยว เอ่อ หมึกท่าตอน จะไปท่าตอน แล้วก็ จากท่าตอนจะมาที่ทาง วาวีต่อนะครับ มื้อนี้ เพื่อความประหยัดนะในการเดินทางเนี่ย ผมก็กินสปาเกตตี้ผัดหมูนะครับ ของเซเว่น ง่ายดีครับ ผมว่าเวลาเดินทางที่ไหนมีเซเว่นนี่สะดวกดี ไม่ได้สปอนเซอร์นะ แต่แนะนำเทคนิคอีกทีหนึ่งครับว่า บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องแบบ perfect กินของอร่อยหมดทุกมื้อมันแพงนะ นะเที่ยวนี่ถ้ามีอาหารแบบอร่อยอร่อยก็กินของ เขาสักทีหนึ่งไม่ถึงประจำท้องถิ่นนะ ถ้าไม่มีเราก็กินเซเว่นไป เดินทางไปแล้วก็ไปหนักเอามื้อเย็นหรือว่ามื้อเช้าอีกวันหนึ่งเลยครับ ก็ แวะซื้อกาแฟ ตามสูตรของผมครับคาปูชิโน่หยิบไปด้วยอะไรด้วย แล้วก็ ลองชิมดู อร่อยนะ อืม อร่อยนะ ไม่ผิดหวัง มันออกเค็มๆหน่อยๆ หวานนิดๆ แต่มันไม่มีเนื้อสัตว์นะ หมูมันให้น้อยเนี่ย ถ้าเกิดว่าจะกินหมูเพิ่มเนี่ย ไปแถมหมูปิ้งสักไม้หนึ่งนะ อืม อืม ผมนึกถึง ตอนไปเที่ยว ที่ไหนนะ ไปกิน เซเว่นเนี่ย ฮ่องกงมั้ง ก็เลย อืม ของเมืองไทยเราเซเว่นเราก็ของกินน่าอร่อยนะ ก็เลยลองดูครับ ใช้ได้เลย เนี่ย เผาะไปก่อน แล้วก็ เจอร้านที่อร่อยจริงๆ ประจำจังหวัดก็เพิ่มจริง ช่วงนี้ตอนคนเข้าเยอะจริง ห้าแยก ห้าแยกแม่กร เชียงรายนะครับ วันหยุดยาวๆ ผ่านเซเว่นก็ซื้อกินดู แล้วก็เดินทางต่ออย่างรวดเร็ว อืม อร่อย มีผักมาอันนึง ยังดีมันมีผักนะ ก็หมดแล้ว เวลาที่ คิดสั่งของมากินในรถนะครับ แนะนำเป็นพวกเส้น เพราะว่าเราจะไม่ใช้ช้อนจิอย่างเงี้ยแล้วหมุนหมุนหมุน ถ้าเป็นข้าวปุ๊บพอจะตักที รถเบรกรถกระแทกทีหล่นได้ อย่างเงี้ยครับ กินง่าย แต่ปัญหาตอนจบนิดเดียวครับ ที่มันจะ กินยากหน่อย เพราะว่ามันเส้นมันเริ่มขาดแล้ว อืมครับ สองทางเรื่อง จะไม่กินก็ได้หรือว่าจะตัดลงก็ได้ครับเพราะว่ามัน อือหือเรียบร้อย อร่อยสะใจกับ MrHotsia ครับ อาหารเซเว่นอย่าประมาทนะอร่อยใช้ได้เลยแล้วก็เดินทางต่ออย่างรวดเร็ว